สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ ในที่สุดก็ถึงฤกษ์งามยามดีในการสรุปซีรีส์ที่เป็นที่สุดในปี 2020 กัน ถึงมาช้าแต่ก็มานะคะ คลิปนี้ติ่งจัด list ไว้หมดเลยจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นที่สุดของความคุณภาพ ที่สุดของความปังปุริเย่ที่สุดของซีรีส์จีนก็มีของญี่ปุ่นก็มา จะมีซีรีส์เรื่องไหนที่เป็นที่สุดกันบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยที่สุดของความคุณภาพคือซีรีส์เรื่อง Hot Stove League เป็นซีรีส์ที่ตีแผ่เบื้องหลังวงการกีฬาเบสบอลได้ดีมากเลยนะคะ แถมกวาดรางวัลมาเพียบเลยจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลละครยอดเยี่ยมจากเวที Baeksang Art Award 2020 รวมถึงคุณนัมกุกมินนะคะ พระเอกของเรื่องได้รับรางวัลแดซังจ้า จากเวที SBS Drama Award 2020 ที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน พูดเลยนะทุกคนว่าเรื่องเนี้ยมันดูสนุกจริงจ้ะ ตอนแรกติ่งตัดสินใจดูเรื่องนี้เพราะว่าได้รับรางวัลเยอะมากเลยนะคะ และได้รับเรตติ้งที่ดีมากในประเทศเกาหลี ถึงประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยอะติ่งก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันจะต้องดูแล้วนะคะ พอดูจริงๆก็ไม่ผิดหวังเลยทุกคน คือมันสนุกบทละครมันดีเยี่ยมสมกับรางวัลจริงๆเลยนะคะเป็นเรื่องราวของทีม Dream ทีมกีฬาเบสบอลมืออาชีพที่มีคะแนนอยู่ท้ายตาราง อยู่มาวันหนึ่งเขาได้หาผู้จัดการคนใหม่จ้ะเพื่อมาช่วยเหลือทีมนะคะ ซึ่งผู้จัดการคนนี้เป็นคนที่ฉลาดมากเลยทุกคน แถมเคยเป็นอดีตผู้จัดการของวงการกีฬามาเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮอกกี้เอยมวยปล้ำเอยแฮนด์บอลเอย แล้วเวลาที่เขาไปเป็นผู้จัดการน่ะเขาสามารถนำทีมคว้าแชมป์มาได้นะ แต่หลังจากคว้าแชมป์ก็คือโดนยุบหมดเลยจ้ะ เขานะคะก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางนะคะให้ทีม Dream กลับมาได้แชมป์ในลีกนี้ให้ได้ เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร และเขาจะสามารถนำทีม Dream กลับมาคว้าแชมป์ในลีกนี้ได้หรือไม่ก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะดูสนุกแล้วก็ลุ้นมากนะคะ ออกตัวก่อนนะคะทุกคนว่าตอนแรกติ่งไม่คิดจะดูซีรีส์เรื่องนี้เลย เพราะเขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาเบสบอล ซึ่งตัวติ่งเองก็คือไม่เคยดูกีฬาเบสบอลเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะดูรู้เรื่องนะคะทุกคน แต่ที่ติ่งเปลี่ยนใจมาดูเรื่องนี้นะ เพราะเขาได้รับรางวัลมาเพียบเลยนะคะ แล้วเป็นรางวัลจากเวทีใหญ่ๆทั้งนั้น การันตีขนาดเนี้ยติ่งก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะต้องดูไหมล่ะ พอดูแล้วทุกคนดูสนุกจริง สมมงสมกับการที่เขาได้รับรางวัลมาเพียบเลยนะคะ คือซีรีส์จะค่อยๆพาเราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับกีฬาเบสบอลนะคะ แล้วก็เบื้องหลังการจัดการการทำงานต่างๆอะไรเงี้ย ตั้งแต่การแลกเปลี่ยนนักกีฬา กติกานะคะ การค้นหาผู้เล่นต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงปัญหาต่างๆที่ต้องเจอระหว่างตัวผู้เล่นกับทีมผู้บริหาร แล้วมันมีการชิงไหวชิงพริบกันมันมากเลยทุกคน และพระเอกนะคะ คุณนำกุ๊กมินเล่นดีมากจริงทุกคน สมมงมากนะคะ สมที่เขาลุ้นแดซังมากๆเลย และสุดท้ายเขาได้จากเรื่องนี้จริงๆอ่ะ คือเขาเล่นดีนะคะ บุคลิกเขาจะดูนิ่งๆหน่อย แต่เขาเป็นคนฉลาดอ่ะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขนาดไหนอ่ะ เขาก็พยายามทำทุกทาง เพื่อให้ทีมอ่ะกลับมาสามัคคี และก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้อะไรอย่างเงี้ย สำหรับใครที่ไม่เคยดูเรื่องนี้นะคะ ติ่งแนะนำนะ ให้ลองเปิดใจมาดูเรื่องนี้นะคะ เป็นซีรีส์ที่คุณภาพสมมงมากจริงๆ สามารถรับชมเรื่อง Hot Stove League ได้ทางแอปพลิเคชัน Viu แล้วก็ Netflix เรื่องนี้มีแต่ซับไทย ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับที่สุดของความปังปุริเย่คือซีรีส์เรื่อง It's Okay to Not Be Okay เรื่องหัวใจไม่ไหวอย่าฝืนค่ะ จริงๆ ปี 2020 แบบมีซีรีส์ดังๆ เปรี้ยงๆ ปังๆ เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น A World of Married Couple หรือ Itaewon Class ธุรกิจปิดเกมแค้นเนี้ย แต่ที่ติ่งเลือกเรื่องนี้นะคะทุกคน เพราะว่ามันปังปุริเย่ทุกทางเลยจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบทเองนะคะ ที่เขาเล่าเรื่องราวความเจ็บป่วยทางจิต และวิธีการเยียวยารักษาแผลใจเงี้ยบวกกับนักแสดงนำสุดปังที่หล่องานดีบวกกับคุณภาพเปรี้ยงๆเลยนะคะ คิมซูยอนแล้วก็อนนี่ซอเยจีค่ะ เขาทั้งคู่เพิ่งได้รับรางวัล Hot Issue Award จากเวที Asia Artist Award 2020 ที่ผ่านมาค่ะ แถมโอจองเซนะคะ พี่ชายของพระเอกก็ได้รับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากเวทีแพ็กซัง Art Award 2020 อีกปังปุริเย่มากๆ และยังปังได้อีกนะคะทุกคน เรตติ้งก็ปังรวมถึง costume เอยเพลงประกอบซีรีส์เอยปังปุริเย่ทั้งหมด ซีรีส์จะเล่าเรื่องของคุณนักเขียนโกมุนยองนะคะ นักเขียนนิยายเด็กที่สวยมาก แล้วก็มีบุคลิกต่อต้านสังคมค่ะ และเขาชายหนุ่มหล่อที่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตนะคะ เขาทั้ง3คนล้วนมีบาดแผลภายในจิตใจ และพวกเขาจะมีวิธีการเยียวยารักษาแผลใจด้วยวิธีการไหนบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะสนุกมากๆๆๆๆเลยอะทุกคนติ่งให้คะแนน10เต็ม10ไม่หักเลยนะคะ ติ่งชอบตั้งแต่ตอนแรกเลยอะที่เขามีการเล่าเรื่องผ่านทาง stop motion นะคะ และภาพสวยมากจริงๆ แล้วแต่ละตอนเขาจะมีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเยียวยารักษาแผลใจแต่ละเคสที่ไม่เหมือนกันเลยอะและนักแสดงก็คืองานจีมากจริงๆเลยจ้ะ พระเอกก็คือหนุ่มคิมซูยอนนะคะ ซึ่งในเรื่องอ่ะเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตหล่อมาก หล่อแบบหน้าเล็กหน้าเด็กตลอดเวลาหล่อคงกระพันมากจ้ะพ่อคุณ แล้วจังหวะที่เขาร้องไห้ก็คือร้องไห้แบบใจจะขาดมากๆนะคะ ส่วนนางเอกอนนี่ซอเยจีคือปังไม่ไหวจ้ะ ในบทคุณนักเขียนโกมุนยองนะคะ ที่มีบุคลิกต่อต้านสังคมหนักมากเลยนะ เป็นตัวของตัวเองไม่แคร์คนอื่นเลยนะคะ และอนนี่ก็คือยืนหนึ่งในวงการการรุกผู้ชายจ้ะ รุกทุกครั้ง บุกทุกครั้งที่มีโอกาส ไอดอล <laughs> และ costume ต่างๆก็คือสวยเป๊ะปังสวยทุกลุคสวยทุกชุดเปลี่ยนชุดเก่งมาก จนติ่งได้มีการทำคลิปแยกนะคะ พาไปส่องชุดของคุณนักเขียนโกมุนยองจ้ะด้านบนนี้เลย ใครที่ยังไม่ได้ไปส่อง costume ของคุณนักเขียนก็คือตามไปดูกันได้นะคะ สวยปังสวยทุกลุคและราคาก็คือแรงมากจริงๆเป็นซีรีส์ปังปุริเย่ที่ติ่งชอบมากทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบทเอย costume เอยนักแสดงเอยเรตติ้งต่างๆ คือมันดีงามทั้งหมดเลย ใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้ก็แนะนำให้ดูเรื่องนี้เลยนะคะ สามารถรับชมเรื่อง It's Okay to Not Be Okay เรื่องหัวใจไม่ไหวอย่าฝืนได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix เรื่องนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับที่สุดของความดราม่าปวดประสาทแห่งปีก็คือเรื่อง The Penthouse ตอนแรกติ่งลังเลมากเลยทุกคนระหว่างคุณแม่จีนะคะ A World of Married Couple กับ The Penthouse นะคะ แต่สุดท้ายที่ติ่งเลือก The Penthouse นะคะทุกคน เพราะว่าบทมันเขียนโหดเหมือนโกรธกันเลยนะคะ อะไรที่ดราม่าอะไรที่น้ำเน่าคือปามาใส่แบบไม่หยุดยั้งอะแล้วมันดูสนุกมาก แล้วบทก็คือไปสุดทางมากเลย เริ่มต้นจากเหตุการณ์ฆาตกรรม การเหยียดคนจนไปจนถึงการมีชู้ การแก้แค้นต่างๆ ศาสตร์มาครบเครื่องเรื่องความเลว เป็นเรื่องราวของกลุ่มคนชนชั้นสูงที่รวยมาก ถือเป็น 1% ของประเทศเกาหลีใต้ พวกเขาอาศัยอยู่ในเพนท์เฮาส์ที่หรูหราและก็แพงมากที่สุดเลย พวกเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อยกระดับของตัวเองให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะ พวกเขาได้ส่งเสริมลูกของตัวเองให้ไปเรียนร้องเพลงคลาสสิกเพื่อยกระดับฐานะทางสังคม อยู่มาวันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมในเพนท์เฮาส์ และพวกเขาจะมีวิธีการจัดการกับเหตุการณ์ฆาตกรรมนี้ได้อย่างไร และแท้จริงแล้วใครคือฆาตกรในเหตุการณ์นี้ก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะสนุกมากน้ำเน่ามากๆเลยทุกคน ดูไปแต่ละตอนก็คือกำภาระแน่นมากเลยนะคะ ดีกรีความพีคกับมันพีคขึ้นเรื่อยๆจากเรื่องราวของชนชั้นสูงที่ดูสุขสบายดีนะคะ แต่แท้จริงแล้วทิ้งเบื้องหลังแบบมืดมนมากๆ แต่ละตัวละครนี้มีความเลวทั้งหมดเลยจ้ะ เนื้อเรื่องมันเริ่มต้นจากเหตุการณ์ฆาตกรรมใช่ไหม แล้วมันก็ค่อยๆแฉไปเรื่อยๆนะคะ ว่าแต่ละครอบครัวเขามีพฤติกรรมอะไรยังไงอะไรเงี้ย ดูไปเครียดไปทุกคนแล้วมันเพิ่มดีกรีความพีคขึ้นเรื่อยๆ แต่ดูแล้วมันหยุดดูไม่ได้ ดูแต่ละตอนก็คือแบบ มันไปสุดมากจริงๆอะทุกคน แล้วเรื่องนี้เรตติ้งมันเปรี้ยงปร้างมากที่เกาหลี จนเขารีบมาทำในซีซั่นที่2เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ดูก็คือรีบมาดูทุกคนมันมากจริง สามารถรับชมเรื่อง The Penthouse ได้ทางแอปพลิเคชัน Viu เรื่องนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับที่สุดของซีรีส์แอคชั่นกับเรื่อง The Uncanny Counter เคาน์เตอร์ คนล่าปีศาจ ปีที่แล้วอ่ะไม่ค่อยมีซีรีส์แอคชั่นจริงจังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือโอเค number one เลยจ้ะ <laughs> ยืนหนึ่งมาเลยนะคะ บทก็ปังเรตติ้งก็มีแถมมีฉากแอคชั่นที่ดูสนุกลุ้นมันทุกตอน The Uncanny Counter เคาน์เตอร์ คนล่าปีศาจเป็นซีรีส์ที่สร้างจากเว็บตูนในชื่อเดียวกัน ซีรีส์จะเล่าเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะ ที่ได้รับพลังพิเศษจนเขากลายเป็นหนึ่งในแก๊งเคาน์เตอร์ค่ะ แก๊งเคาน์เตอร์ก็คือกลุ่มคนที่มีหน้าที่ในการไล่ล่าปีศาจแล้วก็ส่งปีศาจไปยังปรโลกนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีพลังพิเศษไม่เหมือนกันนะ พวกเขามีการเปิดร้านบะหมี่บังหน้านะคะ แต่แท้จริงแล้วก็คือร่วมกันไล่ล่าจับปีศาจนั่นเองค่ะ ถ้าเรดาร์จับได้ว่ามีปีศาจเมื่อไหร่นะ พวกเขาพร้อมที่จะปิดร้านแล้วก็ไปบวกกับปีศาจทันทีเลยนะ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และพวกเขาจะเจอปีศาจในรูปแบบอะไรบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะสนุกลุ้นมันแถมมีฉากแอคชั่นให้ตื่นเต้นได้ทุกตอนเลยนะคะ เป็นซีรีส์ที่มามืดจริงๆเลยอะช่วงแรกอะคือมีกระแสแบบน้อยๆนะคะ แล้วค่อยๆไต่ระดับความพีคความสนุกเรตติ้งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถทำเรตติ้งสูงสุดขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์ช่อง OCN แซงแชมป์เก่าอย่าง Voice 2 ไปแล้วอะทุกคนพีคมากปังมากนะคะ และเป็นซีรีส์แจ้งเกิดของน้องโจยองกูนะคะ ซึ่งน้องรับบทเป็นโซมุนนะทุกคน เป็นคนที่เล่นเก่งมากเลยนะคะ ติ่งเพิ่งรู้นะคะว่าน้องเคยเป็นตัวประกอบมาเยอะมากเลยก่อนที่จะได้เป็นนักแสดงนำในเรื่องนี้ เป็นคนที่เล่นดี ฉากที่ร้องไห้ก็คือร้องไห้น้ำตาไหลเป็นก๊อกเลยจ้ะ ล่าสุดน้องเพิ่งได้รับรางวัลนักแสดงชายหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจากเวที SBS Drama Award 2020 ด้วยทุกคน ปังมากปีนี้น้องเขาเปรี้ยงปร้างจริงๆสำหรับใครที่ชอบซีรีส์แนวแอคชั่นนะคะ แล้วก็มีความเป็นการ์ตูนนิดๆ แล้วก็เสียดสีสังคมด้วยก็แนะนำให้ดูเรื่องนี้นะคะ เราสามารถรับชมเรื่อง The Uncanny Counter เคาน์เตอร์ คนล่าปีศาจได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix เรื่องนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับที่สุดของซีรีส์ comedy ที่จริงจังกับการขายขำนะคะ ก็คงไม่มีซีรีส์เรื่องไหนตลกฮาวายป่วงไปมากกว่าเรื่องนี้แล้วค่ะ กับซีรีส์เรื่อง Mr. Queen เป็นเรื่องราวของเชฟหนุ่มสุดเจ้าชู้ ที่วันหนึ่งมีเรื่องบังเอิญทำให้เขาได้ย้อนอดีตไปอยู่ในร่างของพระมเหสีในยุคโชซอน และเขาก็ทำทุกวิถีทางเพื่อกลับมายังโลกปัจจุบันให้ได้ และความวุ่นวายของผู้ชายที่ไปอยู่ในร่างของผู้หญิงและติดอยู่ในโลกอดีตจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และเขาจะสามารถกลับมาอยู่ในโลกปัจจุบันได้ไหมก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะตลกฮาบ้าบอวายป่วงมากๆนะคะ เชฟในร่างพระมเหสีก็คือโคตรแมนอะร่างกายเป็นหญิงก็จริงนะคะ แต่จิตใจคือเป็นผู้ชายที่แมนหนักมาก ท่าเดินท่านั่งท่าทำกับข้าวต่างๆ ก็คือโคตรแมนเลยอะทุกคน แล้วคุณพี่ก็ไม่ทิ้งลายความเจ้าชู้เลยนะคะ คุณพี่จะจีบผู้หญิงทุกคนในเรื่องไม่ได้ นอกจากคุณพี่เขาจะมี skill การต้อสาวๆที่เก่งมากแล้ว งานเขียนจดหมายก็มา งานเป็นแอนตี้แฟนฝาบาทก็มี <laughs> เฮ้ยเรื่องนี้จะตลกไปสุดทางได้ขนาดไหนอ่ะฮาไม่ไหวจริงๆ ขอชมหน่อยว่าชินฮเยซอนเล่นดีมาก คือเป็นพระมเหสีที่ทำให้เราเชื่อได้เลยนะคะ ว่าร่างกายเป็นผู้หญิงแต่จิตใจเป็นผู้ชาย เล่นดีเล่นตลกมากแล้วไม่ห่วงสวยเลยทีเดียวจ้ะ พี่เขาจัดหนักจัดเต็มมากจริงๆ ปกติติ่งจะเห็นเธอเล่นซีรีส์ดราม่าบ่อยๆนะคะ และเป็นคนที่เล่นซีรีส์ดราม่าเก่งมากอ่ะ ไม่คิดเลยนะคะว่าเวลาที่เล่น comedy อ่ะจะตลกฮาขนาดนี้สำหรับใครที่เครียดๆนะคะ อยากหัวเราะฮาบ้าบอก็แนะนำให้ดูเรื่องนี้เลยจ้ะ ตลกฮาทุกตอน สามารถรับชมเรื่อง Mr. Queen ได้ทางแอปพลิเคชัน Viu เรื่องนี้มีแต่ซับไทย ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับที่สุดของซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีที่ภาพสวย production อลังการ แถมแฝงหลักการวิทยาศาสตร์ด้วยกับเรื่อง The King Eternal Monarch จอมราชันบัลลังก์อมตะ จริงๆอ่ะในปี 2020 อ่ะมีซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Tale of the Nine Tail เรื่องนี้ก็ดูสนุกมากเลยทุกคน แถมพระนางงานดีต่างหากนะคะ CG ก็เลิศนะ อีกเรื่องนึงก็คือ Mystic Pop Up Bar มนมายาณลานลับแล เรื่องนี้ก็ดูสนุก CG ก็แจ่มเหมือนกันนะคะ และที่ติ่งเลือก The King Eternal Monarch นะคะ เพราะว่าพล็อตเรื่องเลยมีครบทุกรสเลยจ้ะโรแมนติก แฟนตาซี ดราม่า แถมเล่าเรื่องราวของโลกคู่ขนาน ที่เราเดาทางบทไม่ได้เลยจริงๆทุกคน เดาทางยากมาก แถมมีการแฝงหลักการทางวิทยาศาสตร์ทำให้เราต้องคิดตามทุกตอนเลยซีรีส์ก็จะเล่าเรื่องราวของโลกคู่ขนาน2ใบนะคะ ก็คือจักรวรรดิเกาหลีแล้วก็สาธารณรัฐเกาหลีค่ะ พระเอกนะคะเป็นกษัตริย์จ่าชื่ออีกนอยู่จักรวรรดิเกาหลีนะคะ และเขาเองคือสูญเสียพระบิดาเนื่องจากเหตุการณ์ก่อกบฏค่ะทำให้เขาต้องขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ยังเด็กเลย อยู่มาวันหนึ่งเขาได้บังเอิญข้ามมิติไปยังโลกคู่ขนาน และก็ได้เจอเธอหญิงสาวที่เป็นตำรวจนะ และเธอเองหน้าเหมือนคนที่เขาตามหามานานแสนนาน เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และความลับของมิติคู่ขนานคืออะไรกันแน่ก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะดูสนุกมากทุกคน นอกจากนักแสดงนำจะงานดีมากๆแล้วนะคะพล็อตเรื่องก็คือเดาทางไม่ได้เลยค่ะเล่าเรื่องโลกคู่ขนานได้น่าสนใจมากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อเรื่องเดินไวมากจ้ะทุกคน เราอาจจะแบบ เอ๊ะ อะไรยังไงใครอยู่โลกไหนนะคะ เพราะว่าพวกเขามีความเชื่อมโยงบางอย่างค่ะ เวลาเราดูเราต้องดูไปคิดไปนะคะ แล้วก็จะมีการวิเคราะห์บทต่างๆเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครอยู่โลกไหนแล้วก็มาทำอะไรบ้างเงี้ย ขอชมหน่อยภาพสวย production อลังการ มุมกล้องต่างๆ costume เนี่ย สมกับเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์แห่งปี 2020 นะคะ และที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คืออีมินโฮ เรื่องนี้หนุ่มอีมินโฮหล่อจริงอะไรจริงนะคะ พูดแต่ว่าทรงพระเจริญไปครับฝ่าบาท หล่อสมกับเป็นกษัตริย์ในโลกคู่ขนานมากเลยนะคะ แล้วใส่ชุดไหนก็คืองานดีๆต่อใจทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นชุดขาวหรือว่าชุดดำขี่ม้าก็คือ ใจเหลวเป็นน้ำ หล่อจนใจเจ็บเป็นอย่างนี้นี่เองสำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีโลกคู่ขนานนะคะ แล้วเนื้อเรื่องคือเดาทางไม่ได้เลย ก็แนะนำให้ดูเรื่องนี้เลยจ้ะ เรื่องนี้ฉายจบแล้วนะ เราสามารถดูรวดเดียวยาวๆได้เลย รับชมเรื่อง The King Eternal Monarch จอมราชันบัลลังก์อมตะได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยค่ะ ต่อมากับที่สุดของซีรีส์หมอกับเรื่อง Dr. Romantic Season 2 จริงๆอ่ะอีกเรื่องนึงก็ดีงามไม่แพ้กันนะคะ ก็คือเรื่อง Hospital Playlist Playlist ชุดกลาว เรื่องนี้ก็ดีต่อใจมากเหมือนกันนะคะ ตอนแรกติ่งแบบเฮ้ยลังเลจะเอาเรื่องไหนดีนะคะ ดีต่อใจทั้งคู่ แต่ที่ติ่งตัดสินใจเลือก Doctor Romantic ซีซั่น2เนี่ย เนื่องจากติ่งเองเป็นแฟนคลับของคุณหมอคิมซาบูนะคะ และติ่งก็ชอบซีรีส์หมอที่จริงจังกับการรักษา จริงจังกับการผ่าตัด แล้วก็มีเคสการรักษาที่แบบยากๆ เปิดโลกอะไรเงี้ย ติ่งก็เลยตัดสินใจเลือก Doctor Romantic ซีซั่น2ซีรีส์จะเล่าเรื่องราวของคุณหมอคิมซาบูนะคะ ที่เปิดเรื่องมาก็คือไปโรงพยาบาลในโซลเลยจ้ะ เพื่อตามหาหมอใหม่มาช่วยงานในโรงพยาบาลทนดำ โรงพยาบาลเล็กๆในต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งในซีซั่นนี้คุณหมอของเราได้หมอใหม่มา 3 คนค่ะ ก็มีอีซองคยอง ฮันโยซบ แล้วก็ซอจูยอนค่ะ ซึ่งคุณหมอ 2 คนเนี่ยมาพร้อมกับปมปัญหาภายในใจนะคะ ให้คุณหมอคิมซาบูของเราช่วยแก้ไข และพวกเขาจะเจอเคสรักษาที่ยากลำบากขนาดไหนบ้าง และคุณหมอคิมซาบูจะช่วยให้หมอใหม่เนี่ยกลายเป็นหมอที่ดีขึ้นด้วยวิธีการไหนก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะดูสนุกลุ้นทุกตอนเลยจ้ะ ติ่งเองเป็นแฟนซีรีส์จาก Doctor Romantic ซีซั่นที่ 1 แล้วนะคะ พอมาดูซีซั่นที่ 2 แล้วรู้สึกแบบอบอุ่นหัวใจมากนะคะ เพราะว่าได้นักแสดงจากซีซั่นแรกอะกลับมาอยู่ในซีซั่นที่ 2 เยอะมากเลย อบอุ่นนะคะ แถมยังมีเคสรักษาที่ยากลำบากมากเลยทุกคน เป็นซีรีส์ที่จริงจังกับการผ่าตัด จริงจังกับการรักษา มีเคสยากๆให้เราได้ดูเพียบเลยนะคะ มีทั้งความสุข ความเศร้า ดราม่า แล้วก็อบอุ่นหัวใจมากๆเลย แล้วก็ยังคงคอนเซปต์ซีรีส์หมอที่จริงจังกับการผ่าตัด ไม่จริงจังกับ love line อีกแล้วสำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวหมอนะคะ ก็แนะนำให้มาดูเรื่องนี้เลยจ้ะ รับชมเรื่อง Dr. Romantic ซีซั่นที่ 2 ได้ทั้ง 2 แอปพลิเคชันก็คือ Viu แล้วก็ Netflix ในส่วนของ Viu มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยจ้ะ ส่วนของ Netflix มีแต่ซับไทยนะคะ ต่อมากับที่สุดของซีรีส์ญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเรื่อง Alice in Borderland Alice ในแดนมรณะ จริงๆ ในปี 2020 เนี่ย มีซีรีส์ญี่ปุ่นสนุกสนุกดีๆ หลายเรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโคเยวาซึซึโคโยโดโคมาเดโมคุณหมอขากับพยาบาลโขดหิน ดีต่อใจมาก หรือเรื่องวาตาชิตาชิวาโดคาชิเตรุซ่อนแค้นแสนรักซากุระสีเลือด ก็เป็นซีรีส์แนวโรแมนติก แล้วก็แอบมีการแก้แค้นงี้ แล้วก็เรื่อง Cherry Magic จ้ะเป็นซีรีส์วายที่ดีต่อใจมากเหมือนกันนะคะ คือทุกเรื่องมันดีงามหมดเลยทุกคนเลือกยากมาก แต่ที่ติ่งเลือก Alice in Borderland นะคะ เพราะเป็นซีรีส์ที่สร้างจากมังงะนะ แล้วก็ทำได้ดีจ้ะ เป็นซีรีส์แนว Survival เอาชีวิตรอดที่ดูสนุกลุ้นมันทุกตอน ซีรีส์จะเล่าเรื่องราวของผู้ชาย 3 คนที่เป็นเพื่อนสนิทกัน อยู่มาวันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นนะคะ เมื่อคนทั้งโตเกียวหายไปหมดทั้งเมืองเลยจ้ะ เหลือเพียงพวกเขา 3 คนเท่านั้น และพวกเขาก็เห็นประกาศเชิญชวนเข้าร่วมการเล่นเกมนะคะ และพวกเขาก็ตัดสินใจเข้าร่วมเล่นเกมแบบงงๆ เพื่อหวังว่าจะได้เจอคนอื่นบ้าง แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาได้เอาชีวิตไปเสี่ยงในเกมที่เดิมพันกับชีวิตค่ะ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และพวกเขาจะเจอเกมที่ยากลำบากแล้วก็เสี่ยงชีวิตขนาดไหนบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะ เป็นซีรีส์แนว Survival เอาชีวิตรอดที่ดูสนุกลุ้นมันทุกตอนเลยจ้ะ ภาพสวย CG ดี production อลังการอย่างกับงานภาพยนตร์เลยนะคะ แล้วแต่ละด่านอ่ะมันลุ้นมากแล้วมันก็ยากนะคะทุกคน มุมกล้องต่างๆอ่ะมันให้ความรู้สึกเหมือนเราเข้าไปอยู่ในเกมด้วยนะคะ ดูแล้วลุ้นมากจริง แต่เสียดายที่จบแบบค้างคาใจในซีซั่นที่ 1 นะคะ แล้วก็รอสานต่อความสนุกในซีซั่นที่ 2 และคาดว่าในซีซั่นที่ 2 นะคะ เราจะได้ดูช่วงปลายปีนี้ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ก็คือรีบมาตามนะคะทุกคน เดี๋ยวซีซั่นที่ 2 มาแล้วแบบ เฮ้ย จะเมาส์กันไม่มันนะ สามารถรับชมเรื่อง Alice in Borderland Alice ในแดนมรณะ รวดเดียวยาวๆ ได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix เลยค่ะ เรื่องนี้มีทางซับไทยพากย์ไทยเลยนะ ต่อมากับที่สุดของซีรีส์จีนกับเรื่อง Go Ahead ถักทอรักที่ปลายฝัน จริงๆ มีซีรีส์จีนที่ดูสนุกเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นองค์หญิง 3 นะคะ Love and Redemption ปลดผนึกหัวใจหวนรักอย่างเงี้ย คือมันดีหลายเรื่องอะทุกคน แต่ที่ต้องเลือก Go Ahead นะคะ เพราะว่ามันคือ the best จริงๆอะทุกคน ดูสนุกอบอุ่นหัวใจมีความสุขความเศร้าเข้าน้ำตา แต่มันดูจบแล้วแบบแฮปปี้ เป็นเรื่องราวของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกสาวอยู่หนึ่งคน และด้วยความใจดีของเขา เขาก็เลยไปช่วยเหลือคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอีกคนที่มีลูกชาย หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้ไปรับเลี้ยงเด็กผู้ชายอีกคนนึงค่ะ รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่มีทั้งหมด 5 คนนะคะ แล้วก็มีเด็กเล็กๆอยู่ 3 คนค่ะ ตอนแรกๆนะครอบครัวนี้อยู่กันอย่างมีความสุขอบอุ่นหัวใจมากๆเลย แต่อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ครอบครัวเก่าของฝั่งเด็กผู้ชายก็ต้องการให้ลูกชายกลับไปอยู่กับครอบครัวเดิม จนเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้น เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และสุดท้ายพวกเขาจะสามารถกลับมาอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ 5 คนได้หรือไม่ก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะมันจีมากจริงๆจากทุกคน เป็นซีรีส์ที่ดูแล้ว feel good อบอุ่นหัวใจมากๆนะคะ feeling คล้ายๆ Reply 11 1988 ดูแล้วมันฟู มันอิ่ม มันแฮปปี้ มันคิดถึงครอบครัวมากๆเลยนะ ซีรีส์จะค่อยๆเล่าเรื่องความผูกพันของคนในครอบครัว ความผูกพันของพี่น้อง ไปจนถึงความสัมพันธ์ของคู่รัก แล้วมันดีทุกตอนเลยอะทุกคน ดราม่ามาไวมาก แล้วแต่ละตอนอะมันมีจังหวะทำให้เราแบบซึ้งน้ำตาคลอ แต่เป็นน้ำตาคลอที่แฮปปี้นะคะ ดูแล้วมีความสุข สำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวครอบครัวอบอุ่นหัวใจก็แนะนำให้มาดูเรื่องนี้เลยจ้ะ เรื่องนี้คือ The Best 10 เต็ม 10 ไปเลยจ้ะ สามารถรับชมเรื่อง Go Ahead ถักทอรักที่ปลายฝันได้ทางแอปพลิเคชัน WeTV iQIYI แล้วก็ Netflix นะคะ เรื่องนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับที่สุดของซีรีส์วัยมัธยมกับเรื่อง 18 Again จริงๆ True Beauty ก็ดีนะคะทุกคน ทั้งสองเรื่องอ่ะเป็นซีรีส์ที่ขายขำมาก สายปั่นมากนะคะ ดูสนุกทั้งสองเรื่องเลย แต่ที่ติ่งเลือก 18 Again นะคะทุกคน เพราะมันครบเครื่องมาก บทจะดราม่าก็ทำได้ดี บทจะขายขำก็คือฮาตลอดระเบิดระเบ้อมาก แล้วจังหวะที่เล่าเรื่องราวครอบครัวก็คือ ปริ่มร้องไห้น้ำตาคลออบอุ่นหัวใจไปหมด เรื่องนี้คือ The Best ค่ะ 18 Again เป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากภาพยนตร์ฝั่งอเมริกาเรื่อง 17 Again เป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวที่มีลูกด้วยกันตั้งแต่ม.ปลาย พวกเขาก็เลยตัดสินใจทิ้งความฝันมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ช่วยกันเลี้ยงลูก พออยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ฝ่ายภรรยาเริ่มรู้สึกว่าชีวิตคู่มันเริ่มไม่ work แล้ว เธอก็เลยตัดสินใจขอหย่าจ้ะ แต่อยู่มาวันหนึ่งนะคะได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น เมื่อฝ่ายสามีได้รับปาฏิหาริย์ให้กลับกลายมาเป็นเด็กอายุ 18 ปีอีกครั้ง และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และการที่เขาได้รับปาฏิหาริย์กลับมาเป็นเด็กอายุ 18 ปี จะส่งผลต่อชีวิตเขาและก็ครอบครัวอย่างไรบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะสนุกครบรสมากๆ 10 เต็ม 10 ไปเลยจ้า เปิดมาช่วงแรกนะคะ เหมือนจริงจังกับการขายขำฮาทุกฉากฮาทุกตอนฮาทุกตัวละครติ่งแบบเฮ้ยทำไมมันปั่นขนาดนี้นะคะ พระเอกก็คือหนุ่มอีโดยอน คือเล่นเป็นเด็กม.ปลายอายุ 18 ปีนะคะ แต่นิสัยลุงมากๆ เขาเล่นดีจนทำให้เราเชื่อว่าร่างกายเป็นเด็กอายุ 18 แต่จิตใจเป็นคุณลุงที่นิสัยลุงลุง แล้วตลกจู้จี้ขี้บ่นมากๆ ช่วงนี้นะคะ หนุ่มอีโดยอนมีผลงานปังๆเยอะเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น 18 Again หรือว่า Sweet Home เงี้ยต้องจับตามองนะ เป็นนักแสดงที่อนาคตไกลแน่ๆเลย นอกจากจะเป็นซีรีส์ที่จริงจังกับการขายขำแล้วนะคะ ใน part ดราม่าหรือว่า part ครอบครัวก็ทำได้ดีมาก ทำได้ซึ้งแบบร้องไห้น้ำตาแตกเลยทุกคน ดูแล้วอบอุ่นหัวใจนะคะ และเป็นซีรีส์ที่เล่นประเด็นสังคมเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่พ่อแม่มีลูกตั้งแต่อายุยังน้อย การบูลลี่ การกลั่นแกล้งกันในโรงเรียน หรือการที่คนที่มีอายุเยอะๆนะคะ กลับไปทำงานก็จะโดนสังคมแบบกดดันอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องได้ดี แล้วก็มีครบทุกรสชาติเลยจ้ะ และนักแสดงเรื่องนี้คืองานดีทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ คุณลูก เพื่อนคุณลูก แล้วก็มีหนุ่มฮวังอินยอบนะคะ จาก True Beauty มาเล่นด้วย ก็ดีต่อใจทั้งหมด นักแสดงงานดีทั้งนั้นสำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวมัธยมนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องราวครอบครัวได้ดีมาก ดูแล้วมันอิ่ม มันฟู happy จริงๆ ก็แนะนำให้มาดูเรื่องเนี่ย มันเลิศ สามารถรับชมเรื่อง 18 Again รวดเดียวยาวๆ ได้ทางแอปพลิเคชัน Viu iQIYI แล้วก็ Netflix เรื่องนี้มีแต่ซับไทย ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับที่สุดของซีรีส์สร้างแรงบันดาลใจกับเรื่อง Start-Up จริงๆอ่ะ Itaewon Class ก็ดีนะคะ แต่ว่า Start-Up อ่ะทันยุคทันสมัยมากนะคะ แล้วก็มีการเปิดโลกนะ ทำให้สร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ Start-Up ขึ้นมาอะไรเงี้ย ติงก็เลยเลือกเรื่อง Start-Up ค่ะ ซีรีส์จะเล่าเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่อาศัยอยู่กับย่า และเธอเองเป็นคนที่ขยันทำงานมากๆเลย เธอมีความฝันอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจ Start-Up ค่ะและชายหนุ่มอีกคนที่เป็นอดีตนักคณิตศาสตร์โอลิมปิก เขาเองก็มีความฝันอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจ Start-Up เช่นกัน เขาทั้งคู่ได้ทำความรู้จักกันผ่านทางเรื่องราวในอดีตของฮันจีพยองนะคะ นักลงทุนที่หล่อรวยมากๆ และเรื่องราวการเริ่มต้นทำธุรกิจ Start-Up จะเป็นอย่างไร และพวกเขาจะเจออุปสรรคและปัญหาขนาดไหนบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะดูสนุกแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ Start-Up นะคะ แล้วก็เปิดโลกมากๆเลยทำให้หลายๆคนรู้จักธุรกิจ Start-Up นะคะไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นการทำธุรกิจ Start-Up การหาเงินลงทุนอะไรงี้ แฝงเรื่องราวความรัก ดราม่า ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวได้อย่างกลมกล่อมเลย และนอกจากจะพูดถึงเรื่องธุรกิจ Start-Up แล้วนะคะ ก็ยังพูดถึงความอบอุ่นของคนในครอบครัวอีกอะ คุณย่าในเรื่องก็คือ MVP ไม่หยุดออกมาแต่ละครั้งก็คือชวนน้ำตาไหลมากๆ สำหรับใครที่ชอบดูซีรีส์แนวสร้างแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็เปิดโลกเกี่ยวกับการทำธุรกิจ Start-Up แล้วก็แฝงเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวได้อย่างอบอุ่นหัวใจ ก็แนะนำให้ดูเรื่องนี้เลยค่ะ เราสามารถรับชมเรื่อง Start-Up รวดเดียวยาวๆได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix เรื่องนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะและนี่ก็เป็นที่สุดของซีรีส์ในปี 2020 นะคะ ที่ติ่งคัดมาติ่งชอบทุกเรื่องดูสนุกทุกเรื่องเป็นแนวทางในการรับชมกันได้นะคะ แล้วเพื่อนๆเองอ่ะชอบซีรีส์เรื่องไหนรู้สึกว่าเรื่องไหนเป็นที่สุดบ้าง ก็มาคอมเมนต์เมาท์มอยกับติ่งด้านล่างนี้ด้วยนะคะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย